ຄັບ ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງຂອງບ່າວຕ້າຄືເກົ່າ. <coughs> ເປີດມາກໍສາວໝິວຕຽມຊິລາບປານິນເພິ່ນວ່າ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ນະ ລາບປາແບບໃດນະ?
ເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນປ້າລຸງ.
ອ້າວ ບໍ່ແມ່ນລາບປາບໍ? ໝໍ້ແຫກແຕກກະໂປດັງທະລຸບຸພາຍ ນ້ອງປາຕິເຮັດເສັດແລ້ວ. ເบื้ອງຫຼັງຂອງເຮົາກໍຄື
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ຈອມປ່ວນ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ກ່ອນ.
ຈອມດື້. ທຸຍາໄວໆ ທຸຍາລູກ ທຸຍາ ທຸຍາໃຫ້ພໍ່ເບິ່ງດ້ວຍ ທຸຍາ ທຸຍາ. ນາງຢາກມາປ່ວນແມ່ຂອງນາງ ແມ່ຂອງນາງຕຽມຊິເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນ <coughs> ນ້ຳຢາປານິນບາດນີ້.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ FC ທຸກທ່ານ.
ຕຽມຊິເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນ ມາລໍຊີມນຳກັນໄດ້ເດີເນາະ.
ກໍຂໍຂອບຄຸນ
ຕ້ອງຂອບໃຈ
ແມ່ໃຫຍ່ຫຼາຍໆເດີ
ພໍ່ໃຫຍ່ກັບແມ່ໃຫຍ່ຫຼາຍໆເດີ ທີ່
ຊັບພອດເນາະ
ຊັບພອດ ແລະ
ຊ່ອຍໄດ້ເຮັດອັນງານຜູກແຂນມື້ອື່ນ ຫຼືວ່າ
ໂອ້
ອັນສະຫຼອງປີໃໝ່ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີງານມື້ອື່ນນີ້ເນາະ ມື້ສົງການມື້ສຸດທ້າຍ ມີງານສະຫຼອງ ຫຼືວ່າຜູກແຂນກໍວ່າໄດ້.
ແມ່ນ ຜູກແຂນ
ສະຫຼອງອັນວັນສົງການ
ສົງການ ສະຫຼອງປີໃໝ່ເລີຍ ຜູກແຂນປີໃໝ່ເລີຍມື້ອື່ນ.
ກໍດີໃຈຫຼາຍໆ ບໍ່ເຄີຍຈັດກິນໃນເຮືອນຈັກເທື່ອ.
ແມ່ນ.
ວັນສົງການກະ ປານິນເຮົານີ້ຈັກໂຕ?
ປານິນສີ່ໂຕ
ສີ່ໂຕແລ້ວເນາະ. ແມ່ນ. ປາໂທ້
ເຮົາກໍເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕຽມຊິເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນ <coughs> ແມ່ຕາຊື້ເຂົ້າປຸ້ນມາ 10 ກວ່າໂລ 15 ໂລບໍ່ຄື.
ແມ່ນ 15 ໂລ.
ດຽວ <coughs> ໃຫ້ເພິ່ນໃບປາຊະກ່ອນ ດຽວບ່າວຕ້າໄປໃບຊ່ອຍເພິ່ນ. ຫຼັງຈາກທີ່ເພິ່ນໃບແລ້ວ <coughs> ຕຽມຊິຕຳບາດນີ້ ຕຳໃຫ້ມັນໝຸ່ນ. ຮະ?
ສອແມ່ຕາແດ່ຈັກໜ້ອຍ.
ສອແມ່ຕາແດ່ຈັກໜ້ອຍ. ນ້ອງອ້ອຍຢາກຊ່ອຍບໍ່ຈັກ ຢາກເຮັດຊ່ອຍບໍ່ຈັກນ້ອງອ້ອຍນີ້.
ອັນນີ້ຫົວມັນ ຫົວມັນເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ຖິ້ມພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອີ ຫົວປາກໍບໍ່ໄດ້ຖິ້ມ.
ແມ່ນ ເຮົາຕຳ
ຕຳແລ້ວກໍຕອງ
ຕຳແລ້ວກໍຕອງລົງໝໍ້ເລີຍ.
ເອີ ຕຳແລ້ວກໍຕອງລົງຫັ້ນຕໍ່.
ກະດູກມັນລະມັນ.
ເອີ ກະດູກມັນມັນກວ່າບໍ? ຖ້າເຈົ້າຊິເຮັດນ້ຳເຂົ້າປຸ້ນນັ້ນ ບຸນຮອບໜ້າແຫຼະ ຂ້ອຍຊິ
ໃບໄມ້ຂ້ອຍບໍ?
ເອີ ຂ້ອຍຊິໃບເອົາແຕ່ຊີ້ນທາງນີ້ ຂ້ອຍເອົາກະດູກກໍປ່ຽນເອົາຊີ້ນນຳເຈົ້າ.
ຫາຂອງລຸກເລີຍເນາະ.
ໄຫວບໍ່ແບບນັ້ນ? ເພິ່ນວ່າ
ໜັງທ້ອງມັນກໍມັນ
ເພິ່ນຕຽມຊິຕອງເອົາລະບາດນີ້. ນ້ອງອ້ອຍຊອຍບາດນີ້ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ສໍ້ໄດ້ບາດນີ້ ຈະໄດ້ຊອຍຄັກໆກໍໄດ້ນີ້.
<laughs> มื้อนั้นน่ะสอบแม่ตาจักหน่อยเพิ่นว่าเด้ เตรียมกันตองเอาอย่างคักแน่ แต่กระดูกมันบ่ได้เอาเด้ เอาแต่น้ำนัวมันซื่อๆ แต่ว่าเนื้อปลาเฮาก็ยังบ่ทันได้ตำเด้นะ เนื้อปลาขาวจั๊วะเลย
เนื้อมันเปื่อยลง
เออ เนื้อนะเฮาตำมุ่นๆ แล้วเฮาก็สิเอาลงเลยบ่
แม่น บ่แล้ว ตำมุ่นๆ แล้วก็คั่ว
คั่วก่อนบ่จั่งเอาลง
แม่น คั่วให้น้ำหนามัน
โอ้ เด่นน่ะน้ำหนาโต น้องอ้อยยิงให้เบิ่งดูน่ะ ในหั่นมีหยังแน่ในหั่นน่ะ
พริก ฮะ พริก
ในหั่นมีพริก กระเทียม
หัวขิง
หัวขิง บดใส่กันเลย บดมุ่นเลย บ่ยากตำเนาะ แต่ละครั้งที่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นนี่ตำจะแค่ลา เอ้า น้องอ้อยมาบาดนี้เป็นหมีเลย เอ๊ะ <coughs> น้องอ้อยแนมมาเบิ่งดู บื้ย มื้อวานนี่เล่นแอวซะ มื้อวาน มื้ออื่นเตรียมเล่นได้แอวเจ้า งอแงกงอแงกงอแงกเลย น้องอ้อยฮ้อนเอาฮ้อนเลยแหละ นี่ให้สมิวตำบาดนี้ แม่ย่าเป็นคนนั่นกอง รอบนี้คงสิบ่ได้กอง มีแต่คั่วเอาบาดนี้ <coughs> เอา สมิวเตรียมสิคั่วเนื้อปลาแล้วบาดนี้ โอ้โห
คือดูเดือดใช่ไหมลุง
เออ อ้าว จะเอาหม้อค้างก่อนเด้ ป้า เกือบสมิวผมกูดไปลงเลยนี่ สมิวอยากเฮ็ดผมใหม่ไปละ เอาใส่เบิดขวดไปเลย
ใส่เบิดเลย
ใส่เบิดบ่
นี่ เตรียมเนื้อปลาลงไปแล้ว
คุณตา
เนื้อหลายหลายปลา นี่ เนื้อปลาน้ำกะทิ ใส่ไปบักหลายหนึ่ง เกือบเบิดกล่องพุ้นน่ะ ไว้ใส่อีก ใส่ในหม้อคือเก่า แต่นี่เฮาคั่วเนื้อปลาให้มันเข้ากันกับน้ำหนา หม้อเพิ่นดกๆๆๆ แล้วบาดนี้ เชฟมือใหม่ เพิ่นบ่ค่อยสิได้เฮ็ดปานใดเพิ่นว่า เป็นเชฟมือใหม่ น้ำหนามันบ่น่ะ
แม่น
มีพริกแดง แล้วก็กระเทียม แล้วก็น้ำขิง นี่ เตรียมขะล่นขะล่นให้เข้ากันเลยบาดนี้ มันคั่วน้ำหนามันซะก่อนเลยว่ะ แม่ตาเตรียมสิปรุงแล้วบาดนี้ มีหยังแหน่แม่ปรุง
นี่คือผงนัว
ผงชูรส
เพราะว่าหม้อบักใหญ่นี่ เฮาต้องใส่หลายหน่อยนิดหนึ่งเด้
แม่น เพราะว่าหม้อใหญ่ต้องใส่สิหลายๆ แน่นะ
แม่น ซั่นมัน
เจ้าขาดหยังบ่นี่ ขาดตีนไก่
แม่น
บ่ได้ใส่ตีนไก่รอบนี้ <coughs> คันบ่าวต้าไปเอง บ่าวต้าเอามาใส่อยู่ อันนี้แม่ต้าไปเพิ่น
มันหลายอย่างลืม
บ่ได้เอา
จักสิซื้อ มันอยากส้ม
หอมหวนๆ ขึ้นมาแล้ว อันนี้น้ำหนาเอาใส่หมากพริกบ้านเฮาเอง นี่
แม่น
ขนาดตอนนี้ก็ยังหอมเลย เอาใส่น้ำปลาร้าลงไปอีกเพิ่นว่า
น้ำปลาแดก
เครื่องปรุงเฮามีแต่น้ำปลาร้ากับผงชูรสบ่ เท่านั้นบ่แม่ กับเกลือ กับใส่เกลือแน่เพิ่นน่ะ
น้ำปลาแดก แม่ต้าเฮ็ดในกระปุกเลย
ใส่กระปุกน้อย
มันสินัวกว่า มันสินัวกว่าปลาแดกปุกเด้
ปลาแดก อันนี้ปลาแดกปลาซิวข้างในได้นี่
แม่น
ปลาแดกปลาซิวน้อยปลาโต่ง แม่ต้าว่าที่ขาดบ่ได้ก็คือน้ำตาลอ้อยเพิ่นว่า
แม่น
หลังจากที่ปรุงไปหลายแนวแน่
แป้งนัว น้ำตาล น้ำอัน แล้วก็ปลาร้า แล้ว
ปลาร้า แล้วก็เกลือ แล้วก็เบิด เครื่องปรุงแล้วก็
เฮาก็สิบ่ใส่หลายดอก ใส่พอมันนัว
แม่น ใส่พอเป็นพิธีหน่อยหนึ่งหั่นน่ะ
แม่น เพราะมันนัวเด้ ใส่หลายมันสิหวานแต่เลือดพี่น้อง
เฮ็ดแบบสูตรบ้านๆ เฮาเลย แม่น แบบบ่ต้องใส่น้ำหนามาจากที่ซื้อ ถ้าใส่น้ำหนาที่ขายตามตลาด
พริกเฮาเองเลย
มันอาจสิแดงๆ
แม่น ใส่น้ำหนาอันพริกแกงนะมันสีแดง แต่ว่า
แม่น
คันอันมันเหิงมันก็อยากส้ม
แม่น มันอยากเสียไว
แม่น อันนี้นะบ่มีส้ม
อันนี้เฮาเฮ็ดไว้มื้ออื่นก็บ่เสียดอก
แม่น เพราะว่าหมากพริกเฮาตำเอง
แม่น
ปรุงแล้วปะลุงผู้ แล้วเรียบร้อย
แม่น
ปาโถ พร้อมใส่หม้อเลยงานนี้
แม่น
เอาลงใส่หม้อเลย
น้ำข้าวปุ้นฝีมือแม่ต้าเอง
แม่น
ลงไปเลย
ลงไปเลยปะลุง เข้มข้นแน่นอน
สิบ่มีสีสันดอก เพราะว่าแม่ต้าบ่ได้ใส่อันพริกแกง
แม่น
แม่ต้าบ่มักใส่
เดี๋ยวปะลุง
หนึ่งมา สองมาซื้อมันเสียเงิน
<laughs>
ซื้อมันเสียเงินพริกแกงนะ เฮาตำเอาหมากพริกเฮาเองเนี่ยดีที่สุดแล้ว
แม่น
ประหยัดเศรษฐกิจซ่อยกัน
หลังจากที่เพิ่น <coughs> เอาที่เนื้อปลาที่คั่วนะมาใส่หม้อแล้ว เพิ่นก็เตรียมค้างขึ้นอีก ค้างขึ้นเฮ็ดหยัง เพื่อหยังแม่
ลงกะทิพี่น้อง อันนี้
โอ้ ลงกะทิลงอีก
แม่น กะทิกล่องหนึ่ง
ค้างขึ้นนี่เพื่อให้มันอุ่นบ่ หรือว่าจั่งใด
เพื่อให้อันเนื้อปลากับอันน้ำปรุงมันนี่ เครื่องปรุงมันนี่เข้ากัน มันแซ่บ
พอซั่น <coughs> ปาดโธ่ เหลืองอ่อยๆ เลยบาดนี้
สีสันได้แล้ว
มากินนำกันเด้อ เบิดสุผู้สุคนเด้อ
มันสิ สีสันเหลืองนี่มันสิน่ากินกว่าตัวแดงเด้
เสียดายบ่มีไตกิน ตีนไก่
อ้าว บ่าวต้ายังกินฮอดตีนไก่พี่น้อง แม่ แม่ต้าน้องเอ้ย โง่หน้าโง่
รอบหน้าจั่งเอาประมาณ 3-4 โลมาใส่ <laughs> ແລ້ວລະປ້າລຸງ ບາດນີ້ເບິ່ງແນ່ຜູ້ ປາດ ນ້ຳແດງຈຶ່ງຂຶ່ງຢູ່ບາດນີ້ ເປັນຕາແຊບອີ່ຫຼີ ໄປເບິ່ງ ສັງເກດທາງລຸ່ມກໍເປັນເນື້ອປານິນນະນີ້ ບໍ່ແມ່ນເນື້ອໄກ່ນະ. <coughs> ເສຍດາຍບໍ່ມີຕີນໄກ່ໃສ່. ຕຽມລະບາດນີ້ ຕຽມພ້ອມເສີບ ເອົາສະມິວຕຽມເສີບເລີຍບາດນີ້. ນີ້ໃຫ້ສະມິວຕຽມເສີບໃຫ້ກັບນ້ອງໆ ແລ້ວກໍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນແດ່ເນາະ. <coughs> ນ້ອງອ້ອຍມາເດີ ນ້ອງອ້ອຍເດີ. ນ້ອງອ້ອຍນອນຫາກະຕື່ນ ນອນລໍຖ້າກິນຈະສະລຶມສະລື. ນ້ອງອ້ອຍ ຈັກນິ້ວ? ສາມບໍ? <laughs> ນ້ອງອ້ອຍຍັງສູ້ໄຫວຢູ່ນະ ຍັງສູ້ສອງນິ້ວຢູ່. ຕຽມເສີບໃຫ້ກັບ <coughs> ແມ່ນ ກັບ <coughs> ເດັກໆ ແລ້ວກໍທັງປ້າທັງລຸງເດ້ ພໍ່ນ້ອງອອນເພິ່ນກໍມາຫຼິ້ນຢູ່. ນ້ອງອ້ອຍນອນຕັ້ງແຕ່ 5 ໂມງແລງ ຫາກໍຕື່ນແລງ <laughs> ຫົວຍຸ່ມເລີຍ. ປາດ ແມ່ຕາຂະຫຼົ່ນຂຶ້ນມາແລ້ວ ເສຍດາຍບໍ່ມີຕີນໄກ່ ໂອ້ຍ ເສຍດາຍແຍ່ເລີຍຂະໜາດນີ້. ຕຽມເສີບ ຄ່ອຍຖ້ວຍໜຶ່ງເດີ ເພາະວ່າກິນບໍ່ຫຼາຍນະ ມັນເດິກເລີຍ ກະເພາະຍັງບໍ່ຍ່ອຍ ພາກັນກິນເຂົ້າແລງແລ້ວ. ຫຼັງຈາກທີ່ <coughs> ເຮົາກະກຽມເສີບແລ້ວກໍພ້ອມເສີບແລ້ວປ້າລຸງ ບາດນີ້ຕຽມລົງມື
ຊີມກ່ອນໄໝ?
ມາກິນນຳກັນເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເດີ ມາກິນນຳກັນເດີ ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ຍາຍ ຄຸນຕາຄຸນຍາຍ ຄຸນພີ່ຄຸນປ້າ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນ ແລ້ວກໍເອື້ອຍພັນນຳເດີ ມາກິນນຳນ້ອງເດີເອື້ອຍເດີ. ກິນຂະໜົມຈີນຮອບດຶກ ຫຼັງຈາກທີ່ເຮັດນ້ຳແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມເລີຍ. ເປັນແນວໃດນ້ອງອ້ອຍ?
ເບົາຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເອົາບໍ່ແມ່ນ ຕອນນັ້ນຍັງ
ກິນລວມບໍ່ ກິນລວມບໍ່?
ມາ ມາ
ຂະໜາດບໍ່ໄດ້ລົງອີກເນາະ.
ບໍ່ເຜັດປານໃດນ້ອງອ້ອຍວ່າ ຂໍແບບສະເດີດສະເດີດ
ນ້ອງກິນຄືນອນ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາເດີ.
ອ້າວ
ຄວາມທີ່ແລ້ວບໍ່ໄດ້ກິນຊ້ຳນີ້
ຕື່ນລຸງຖອນ
ເອີ ແລ້ວອັນກິນຂວາມ
ຕື່ນລຸງຖອນ ຖ້ວຍເຮົາຈົນຂວາມໝົດເນາະ.
ຊິມນ້ຳມັນພໍດີຢູ່ເນາະ.
ອ້າວ
ມາໃສ່ກ່ອນ
ຖ້ວຍເຮົາກໍເດືອງງັບ ກໍເດືອງງັບ.
ບໍ່ເດືອງເດ້ ເຫຍື່ອມັນລົງ.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ
ມຶງກໍເອົາອັນນັ້ນເລັກຂີ້ທີ່ມັນ ເລັກຂີ້ຂາວນະ ນີ້
ລ້າງງາກຈັງວ່າ
ເລັກຂີ້ຂາວ
ຫຼັງຈາກທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນມາຫຼາຍມື້ເຕີບແລ້ວ ມື້ນັ້ນນ້ອງອ້ອຍຢູ່ບໍ່ເນາະ ມື້ເຮົາກິນ มื้อตีนไก่หลายๆ อยู่บ่ แซ่บบ่มื้อน่ะ แซ่บเนาะ ตีนไก่หลายๆ มื้อก่อน มื้อนี้นะบ่มีจักตีนมื้อนี้
ตาลืมก่อน
แม่ตาลืมเหรอ มื้ออื่นโทรสั่งจักประมาณ 5-6 โลบ่จ๊ะ
เอานั่งกันอย่าง แม่ยังซื้อมาจะเหมือนกัน
หลายแนวเว้ย
บ่อิ่มบ่
เติมน้ำเลยลุง
หาหยังอีก
พออ้อน
เติมน้ำเอาบ่
ใส่น้ำหน่อยโพดบ่ จนสิเป็นสัตว์ สัตว์เอิกเอาเลย แท้
น้ำบ่หลายนี่มันหมอจะนี่
เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นต้อนรับแขกสิมาในงานมื้ออื่น งานหยังก็แม่
เอาว่าซิมก่อน
หาหยัง
แค้น
บ่เบิดก็ต้องให้เบิดเลยจ้ะ
จางเด้อ จางเด้อ น้ำข้าวปุ้นเด้อ จางเด้อ
มานี่ก็จะได้ขออำลาพาจากลาป้าลุง ขอมอบขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมเด้อ ไปสัตว์หลังน้องอ้อยก่อน น้องอ้อยแค้นเท่านี้
ลาละพี่น้อง คลิปหน้า
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
อย่าลืมมากินนำเด้อพี่น้อง
พ้อกันคลิปหน้ามื้ออื่นเนาะ
แม่น
มื้ออื่นมีงานอยู่เฮือนเฮามื้ออื่น
สบายดีเด้อ